Anime Defenders และวันนี้นะครับผมจะใช้เพชรทั้งหมด 260,000 เพชรบวกกับ lucky และ super lucky เพื่อสุ่มหาตัวลับตัวใหม่นะครับผมว่าแต่มันชื่ออะไรนะอีกลิส อีกลิส ไม่อะสำหรับผมเนี่ยมันคืออัศวินน้อยโพนี่เทลแต่เป็นไงนะครับผมโอ้โหเรียกว่าปลิวสวัยผมสลวยสวยเก๋ มาตู้ limited นะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถกดกลับไปตู้ standard ได้นะครับโดยการกดข้างบนก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตเติมยาก่อน เติมยาครบมาดูกันนะครับ 260,000 เพชรนะครับกูจะได้ตัวลับหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตจำนวนเพชรที่ใช้ในการสุ่มแต่ละครั้งเหมือนจะปรับลดนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับสำหรับ VIP เท่านั้นก็เจ๋งดีนะครับแต่กูรู้สึกโง่ไปเลยเฮียที่กูสุ่มตัว mythic ในแผ่นแรกไปป้าไม่พูดเยอะนะฮะมาเริ่มกันเลยนะครับผมโอ้โหซึ่งรอบแรกฟ้าล้วน10 roll ที่2นะครับผมโอ้ยมีสีม่วงมาโอ้ยตื่นเต้นทิปหายนะครับผมคือกูไม่ชอบรายการที่มันมี spoil แบบเนี้ยต่อมาอุ้ยเริ่มมี legendary เฮ้ยมันเริ่มค่อยๆไล่ step เฮ้ยปั๊บนี่นะครับผมซึ่งอุ้ยมันเหมือนจะเป็นตัว limited ด้วยนะครับผมคือ สักอย่างอะรอบนี้ก็ต้องมี mythic แล้วหรือเปล่าอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันกลับมาม่วงวะเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูลืมเปิดเสียงไปเลยต่อเนื่องนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยกลับมา legendary อีกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเกมมันเป็นอุ้ยอะไรอะเมื่อกี้อ๋อคือตัว rare shiny นี่คือมันก็นับว่าเป็น limited แล้วนะฮะเพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ไงเพื่อนวันนี้กูมาเอาตัว secret ไอ้เหี้ยแล้วดูมึงให้อะไรกูมานะครับผมสีม่วงกูมาอีกแล้วเอาละเอาละเอาละกูว่ามันชักจะเริ่มเกลือแล้วว่ะไอ้เหี้ยอย่างน้อย mythic มาก็ได้นะเพื่อนให้กูชื่นใจหน่อยนะครับผมแบบถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยเอาแบบ mythic shiny อะใช่ป่ะเพื่อนซึ่งไอ้เหี้ยรอบนี้เกมบอกมึงโลภเยอะนะฮะมึงเอาไปแต่สีม่วงพอไอ้เหี้ยกูว่ากูกดมาหลายสิบ roll มากแล้วนะครับผมเพชรกูเพิ่งลดไปนิดเดียวเองอะก็คลิปนี้นะฮะเราคงจะกดยันหมดแบบว่าในรวดเดียวไม่ได้นะครับผมคือมันต้องมีการ timelapse เนาะแต่ว่าช่วงต้นๆอะไรแบบนี้กูขออนุญาตแบบ react เต็มที่เลยซึ่งก่อน react อะไรไม่ได้เลยเนี่ยเหี้ยมันได้แต่เกลือเนี่ยเอ้ย mythic ออกไว้เฮ้ยเอามาแล้วเอ้ยถือว่าออกไวอยู่เหมือนกันนะครับผมไหนดูซินี่นะฮะตัว mythic นะครับผมว่าแต่มึงใครวะเนี่ยใครรู้ช่วยบอกกูด้วยนะเป้าหมายแรกผ่านไปนะครับเป้าหมายต่อไปกูขอ secret ได้ไหมเพื่อนไอ้เหี้ยมึงให้มาแต่ตัว rare ตัว epic เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามันได้ตัว secret เนี่ยหน้าตอนสุ่มมันจะเป็นสีอะไรถ้าให้เดามันน่าจะสีแดงนั่นแหละนะครับแต่มันอยากเห็นด้วยตาไงมันเข้าใจไหมเห็นด้วยยายได้ไหมพี่ตลกก็ตบ mythic มาตัวเดียวมึงเงียบเลยนะตอนนี้ไอสัตว์มีแต่ rare epic legend อย่างเดียวเลยนะ secret ได้ไหมเพื่อน secret โอ้โหไอ้เหี้ยบ่นเยอะฮะมึงเอาไปเลยฟ้าล้วนไอ้เหี้ยแต่กูพูดตรงๆนะวันนี้กูมาด้วยความคาดหวังนะเว้ยเหี้ย 250,000เนี่ยกูก็ฟาร์มหลายวันอยู่นะเฮ้ยมันต้องmythic กูมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ชิบหายนะครับผมเว้ยรอบนี้ต้องใช้นี่มาเพื่อน ไอ้เหี้ยคือกูเห็นคนอื่นเขาสุ่มได้ secret กันรัวๆเลยนะทำไมกูไม่ได้วะกูทำอะไรผิดเหี้ยแดกน้ำก่อนเจ็บคอ น้องๆโอ้ย mythic มาใช้นี่ไปเหี้ยรอบเนี้ยไอ้สัตว์ถ้าไม่ใช้นี่กูโกรธนะเอาจริง เกมแม่งกากไอ้เหี้ยที่หายนะครับผมคือ 200,000 กว่าเพชรเนี่ยกูจะได้แต่ตัว mythic ล้วนไม่ได้นะเพื่อนต่ำๆแบบโง่ๆกากๆเนี่ยมันต้อง mythic shiny กูสาซื้อ shiny hunter เลยนะเว้ยมึงต้องให้อะไรกูหน่อยดิวะอ้าวไอ้เหี้ยช่องเต็ม มาต่อนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่ากูควรจะกด auto click ได้แล้วนะครับผมกูว่าจะให้กูมานั่งกดทีละคลิกแบบเนี้ยมือกูพังไอ้เหี้ยละเพชรกูเพิ่งลดไปนิดเดียวเองมาพลังเมาส์วิเศษปั๊บนะครับผมรอบนี้โอ้โห legendary เฮ้ยอย่างน้อย legendary shiny มาเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บนั่นไง เหี้ยเกมกากอ่ะกูนั่งกด auto click แล้วนะครับผมกูเมื่อยมือนะฮะโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ขนาดกู auto click นะครับผมมาต่อฮะโอ้โหไอ้เหี้ย legendary กูออกเก่งอย่างวะทำไม secret มึงไม่ออกมาแบบนี้บ้างก็จังหวะนี้นะฮะเราก็น่าจะต้องทำโอ้ยทำแลบอะไร mythic กูมาแล้ว shiny เปล่า shiny ปั๊บปั๊บนั่นไง โอ้ยแม่เหี้ยเดี๋ยว mythic 2 roll ติดเลยเหรอฮึบปั๊บปั๊บ ไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่อีกแล้วโอ้โหเหี้ยรอบต่อมาฟ้าล้วนแล้วมั้งเนี่ยฮะเหี้ยชัดเลย <laughs> คุณมา mythic 2รอบให้ผมแบบตื่นเต้นเล่นไปงั้นแหละคือจริงๆคุณไม่ได้รักผมหรอกเนี่ยดูจากทรง rate แล้วเนี่ยคือมึงเห็นกูมีเพชรเยอะมึงก็เลยไม่ให้เหี้ยอะไรกูไง เฮ้ย mythic กูมาอีกแล้วมาให้กูลุ้นอีกแล้วไงดูนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนั่นไงกูแม่งทึ่งไว้เฮียการ rate ออกของเกมเนี้ยไอสัตว์ตัว secret แม่งมันก็สมชื่อ secret นะแต่คำถามกูเลยเนี่ยทำไมคนอื่นมันได้ง่ายจังวะ อ้าวเฮียกระเป๋าเต็มกูเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า กูซื้อกระเป๋าเพิ่มด้วยกูอุดหนุนมึงขนาดนี้มึงต้องให้กูแล้วนะมารอบนี้เราลองมาเซิร์ฟวีตัวเองบ้างนะครับดูซิดวงกูจะเป็นยังไงนะครับประเดิมด้วย10 roll แรก เกลือล้วนไอ้เหี้ยกูไปต่อยัง mythic มาอีกแล้วโอ้ย20 roll mythic ออกเลยจังหวะนี้โอ้ mythic 2ตัวเลยอ่ะพี่ไม่ กูอยากได้ secret นะเพื่อน mythic มึงจะมา100ตัวจังหวะนี้กูก็ไม่ดีใจแล้วอ่ะเอ้ยแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี กูว่านะไอ้เหี้ย dev แม่งควรจะเพิ่มระบบกดทีละ100ทีขึ้นมาไอ้สัตว์กดทีละ10ทีแบบนี้เหี้ยกูกดชาติไหนจะหมดวะเนี่ยน้ำยากูหมดก่อนซะบ้างดูทรงไอ้เหี้ยคือมึงไม่ทำระบบมาเผื่อคนมีเพชรเยอะเลยอ่ะกูกดมาตั้งนานกูเพิ่งกดไปแค่50,000เพชร อ้าว อะไรวะทำไมอ้าวอ้าวอ้าวกูโดนเบ็ดอ้าวเฮียจริงจังอะไรเฮีย <laughs> กูเข้าเกมไม่ได้ เรากลับมาเกลือนต่อ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้ใช้นี่ว่ะว้าวโอเคตื่นพอจะตื่นเต้นขึ้นมาบ้างไอ้เหี้ยแต่ถามว่าคุ้มไหมนะไอ้เหี้ยไม่เลยอ้าวกระเป๋าเต็มโอ้โหนี่ขนาดกูเพิ่งเติมกระเป๋าไปเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาเลยเหรอเพื่อนมันเกินไปหรือเปล่าโอ้ยมาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเฉยเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้กูเพิ่งไปขาย unit มาคือมึงมาเลยเหรอ มาแล้วนะครับกับอัศวินน้อยโพนี่เทลของผมโอ้ยกูตายตาหลับแล้วเพชรนี่ยังเหลือตั้งเยอะ